YouTube Channel ลุงชัยหัวใจเกษตรเสนอรายการสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรทำเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจน
ราคาซื้อขายในแต่ละวันมีขึ้นมีลง ราคาซื้อขายในตลาดกลางอาจสูงหรือต่ำกว่าราคาหน้าสวนและท้องตลาดทั่วไป ตามสาเหตุและปัจจัยที่เกี่ยวข้องตามแต่ละพื้นที่
สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่ 10 มิถุนายน 2565 ราคาขายส่งหัวไชเท้าจากตลาดกลางวันนี้ 10 ถึง 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งแครอทไทยจากตลาดกลางวันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศท้อแดงจากตลาดกลางวันนี้ 25 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศเนื้อจากตลาดกลางวันนี้ 65 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศสีดาจากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศราชินีจากตลาดกลางวันนี้ 50 ถึง 55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเทศเชอรี่จากตลาดกลางวันนี้ 50 ถึง 55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือไข่เต่าจากตลาดกลางวันนี้ 34 ถึง 36 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือพวงไม่เด็ดขั้วจากตลาดกลางวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือพวงเด็ดขั้วจากตลาดกลางวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือม่วงจากตลาดกลางวันนี้ 24 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือยาวจากตลาดกลางวันนี้ 26 ถึง 32 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือลิงจากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเปราะจากตลาดกลางวันนี้ 18 ถึง 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือลายจากตลาดกลางวันนี้ 30 ถึง 34 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือเหลืองจากตลาดกลางวันนี้ 30 ถึง 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือสดิ้งจากตลาดกลางวันนี้ 24 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะเขือม่วงก้านเขียวจากตลาดกลางวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะละกอดิบจากตลาดกลางวันนี้ 8 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งมะละกอฮอลแลนด์จากตลาดกลางวันนี้ 27 ถึง 33 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งฟักทองศรีเมือง จากตลาดกลางวันนี้ 15 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งฟักทองคางคกใหญ่ จากตลาดกลางวันนี้ 15 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งลูกน้ำเต้า จากตลาดกลางวันนี้ 16 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งชะอม จากตลาดกลางวันนี้ 18 ถึง 20 บาทต่อกรัม ราคาขายส่งกระเจี๊ยบเขียว จากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งข้าวโพดฝักอ่อน จากตลาดกลางวันนี้ 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายส่งผักกระเฉดมัดใหญ่ จากตลาดกลางวันนี้ 200 ถึง 250 บาทต่อมัด ราคาขายส่งยอดผักกระเฉดมัดเล็ก จากตลาดกลางวันนี้ 12 ถึง 14 บาทต่อมัด ราคาขายส่งหน่อไม้ฝรั่งเขียว จากตลาดกลางวันนี้ 140 ถึง 170 บาทต่อกิโลกรัม